P-SAVE นะคะ อ่า อันนี้เป็นรถ Xpander ค่ะนะคะ ภาพคลิปติดตั้งนะคะ ภาพช่วงติดตั้งอยู่ใต้คอมเมนต์นะคะ อันนี้ทดสอบลองวิ่งกับลูกค้าแล้วนะคะ ลูกค้ามาจากไหน
ประชาชื่นค่ะ
อ๋อ มาจากประชาชื่นกรุงเทพอ๋อค่ะ ก็ติด Xpander นะคะ หนึ่งจุดห้า เบนซินมิตซูค่ะ ใส่ได้สองตัวหน้าเครื่องนะคะ รถเป็นออโต้ค่ะ อ่ารถปกติก็อืดตื้ออยู่แล้วเนาะ รอรอบอีกใช่ป่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ดึงหน่วงเนาะ เวลาออกตัวเวลาแซงนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงมั่งหายไหม
หายค่ะ คล่องเลย สบายได้ใจ
เนี่ยค่ะ นุ่มเลย
เหยียบนิดเดียวปื๊ด ๆ เลยพี่
ไม่ต้องกดคันเร่งเยอะเลย
ใช่เหยียบเบรกอย่างเดียว <chuckles>
ใช่เบรกบ่อยต้องบอกว่ามันเบรกบ่อย
เหยียบเบรกค่ะ เหยียบเบรกแล้วก็ control พวงมาลัยอย่างเดียวเลยคันเร่งแทบไม่ต้องแตะ
อ่ารถมันจะไหลอย่างเดียว อ่า เนี่ยค่ะ กลายว่าเปลี่ยนแปลงทันทีเนาะ
ใช
ค่ะถ้าติดสวมเสริมสองตัวค่ะ
่
รุ่นนี้ใส่สองตัวนะคะ แตกต่างทันทีนะคะ ใช้เวลาติดตั้งประมาณสิบห้านาทีค่ะ ก็กลายว่าหายอืดหายตื้อนะคะ แล้วก็ไม่รอรอบแล้วนะพี่นะ อ่าเรากำลังเข้าซอยกันนะคะ
ใช่
ปกติจะเข้าซอยเนี่ย มันก็จะมีการดึงและ อ่ะ หายไหมพี่
หายค่ะ
ไหลลื่นเลยนุ่มเลย
ไหลค่ะแทบไม่ต้องเหยียบคันเร่งปล่อยเลย
เหมือนรถคนละคัน
ใช่ ไหลเลยเนี่ย
อ่า ลองเข้าตัว D ตัว R ที่ผมบอกเห็นไหมไหลปื๊ดไหลปื๊ดเลย เข้าตัว R นี่คือเป็นเรื่องที่แปลกไหลเร็วมาก
เร็วมาก <chuckles>
ไหลจนตกใจ
มองแทบไม่ทัน <chuckles>
ใช่รู้ กลัวเดี๋ยวถอยเดี๋ยว control พวงมาลัยไม่ทัน
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวลองขึ้นเนินลงเนินเลยพี่เดี๋ยวลองขึ้นดูเลยนะคะ จะได้รู้อีกทีนึงว่าแตกต่างดีขึ้นไหมนะคะนะไม่แตะคันเร่งเลย เนี่ยค่ะ
ใช
เอาเท้าจากเบรกอย่างเดียวกำลังลงเนินค่ะ
่
ลูกค้าจริงค่ะ มาจากกรุงเทพนะคะ ประชาชื่นนะคะ ติดแค่ประมาณสิบห้านาทีนั่นเอง นี่ลงเนินแล้ว ไม่แตะเลย ให้รถไหลลงเองกับตัวพวงมาลัยนะคะ อ่า เราขึ้นเนินค่ะ นี่นะคะ เรากำลังขึ้นเนิน
เดินแค่นิดเดียวค่ะ เหยียบช่วยนิดหนึ่งแล้วก็ได้แล้ว
อ่าแตะช่วยนิดเดียวนะคะ มันก็จะมีกำลังและพุชนะคะ เพราะว่า
ใช่
ไอ้ตรงลานหน้าบ้านปุ่มประตูเนี่ยมันมีแท่งเหล็กไงใช่ไหมมันต้องกดนิดนึง
ใช่ ค่ะ อันนี้ไม่ต้องค่ะ
อ่าเนี่ย
ไหลปื๊ด
ไหลปื้ดขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะ
ใช่ ค่ะ
ไหลเลยพี่ลองเข้าตัวดีให้ผมดูอีกหน่อยให้ลูกค้าดูนิดนึง
สบาย
อ่า แล้วก็ไม่ต้องแตะคันเร่ง
ค่ะตัวดีไม่ต้องแตะค่ะ ปล่อย
ค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้สอนไปทีนึงแล้ว
<chuckles>
เนี่ยไหล
พวงมาลัยอย่างเดียวค่ะ
ใช่ control พวงมาลัยนะคะ เป็นอย่างนี้หมดค่ะ ทั้งออโต้ธรรมดาคือรถไหลเองนะคะ ธรรมดาก็ไหลค่ะนะคะ แล้วก็ปล่อยเบรกปล่อยคลัตช์แค่นั้นนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
รถไหลเองนะคะอ่า
ไหลแล้วค่ะเริ่มเร็ว <chuckles>
ลองลองเข้าตัว R ดูค่ะพี่ เข้าเกียร์ถอยค่ะ ให้ลองงี้ทุกคันลูกค้าซื้อไปแล้วลองทำเองได้ค่ะ อ่า ตัว R ค่ะ
อา ค่ะ ไม่ต้องเหยียบคันเร่งค่ะปล่อย
ออโต้มันไหลอยู่แล้ว แต่มันไหลจนตกใจกว่าเดิมค่ะ <laughs> นะพี่นะ ไหลเร็วไหลไวนะคะ ต้องเบรกให้ไวกว่าเดิมค่ะนะ
ใช่ค่ะ
เนี่ย เนี่ย เนี่ยค่ะ ไหลเองเห็นไหมคะไหลปื๊ดเลย
เริ่มแล้วค่ะเริ่มไหลแล้วค่ะ เริ่มเร็วแล้วค่ะ <chuckles> เร็วมากเลยค่ะ
เริ่มเร็วอีกแล้ว โอเคค่ะพี่เดี๋ยวเอาไม่อยู่
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเอาไม่อยู่
ค่ะ
โอเค ใช้ดีฝากแนะนำต่อนะคะ P-SAVE จ้า
ค่ะ